ผู้หญิงวะนี่
เป็นผู้หญิง ถ้าข้อยหุ่นดีจั่งซี้ข้อยก็ใส่สวย
บ่คือ มันบ่ทรง ทรงบ่คือ บ่เข้ากับคนเลย
ถ้าข้อยหุ่นดีข้อยก็ใส่สวย
บ่หุ่น ต่อให้หุ่นดีก็บ่คือ มันบ่คือแหม
แต่จั่งใดมันจั่งสิคือเอา
นี่ล่ะใส่จั่งซี้ล่ะคือแล้ว มันบ่คุ้นหูบ่คุ้นตา สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีครับ พระประแดงอาเขต
พระประแดง อาเขต
พระประแดงนั่นล่ะ
พระประแดงอาเขต
เป็นงานกาชาดครับ
งานกาชาด
เป็นงานกาชาดมาหลายมื้อแล้ว หลายคืนแล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ก่อนสิเดินทางกลับไปทางอีสานครับ คืนสุดท้าย ทัวร์ กทม. รอบนี้ครับผม ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีกับ
ซื้อเกิบไปให้ยายข้อยใส่
สามสาวครับ
ใส่บ่วะ
คุณแม่ปิยพรเพิ่นมาหาเลือกซื้อกระเป๋าครับผม เนื่องจากใส่ของหนักเกินไปทำให้สายขาด ซื้อกระเป๋ามาใหญ่ส่ำใดกะ
แม่มันต้องไว้
คือเก่าครับผม ใส่ของหลายรับน้ำหนักบ่ได้ ได้บ่โดนก็สายขาด
แม่มันต้องซื้อไว้เผื่อไว้บ่แม่
มื้อนี้มาช็อปอีกแล้วครับผม
มันต้องซื้อไว้เผื่อไว้บ่
ว้าว ว้าว ว้าว
ใหญ่ๆ หนูเอาให้แม่ก็บ่
เสื้อสวยจัง เสื้อกีฬาทีมชาติไทย
เอาอีกอยู่บ่
อิหยัง
ใส่หมวกสีชมพูได้บ่นี่
คือ เอาอันนี้ล่ะ
เอาอันนี้บ่ ตัว 169 บาท
อิหยังก่อ สามตัว เอาซื้อมาบางหันคือแพงแท้ ตัวละ 99
ก็มันแบบนั้นแหม
โอ้เนาะ
คนละแบบแหม
บ่ มักกางเกงในแบบว่าเป็นผ้า
เอาเลยได้นี่
เป็นผ้ากีฬามื่นๆ แหม มันยังใส่สบาย
ไอ้เปียกซื้อให้ข้อยใส่เนี่ยเป็นบุญหัว
จักบาทเด้อนี่
119 บาท 199 บาท
หยิบมาจัก 10 ใบ
แม่ว่ามันดี แม่ว่ามันดี แม่ เปี๊ยกสิซื้อให้หนูเด้อนี่แม่ เนี่ย ตกลงแล้วยังพ่อใหญ่หลอด
ป๊าด
แม่หนูถ่ายไว้ทีได้บ่
แล้วโลดละ ใส่โทรศัพท์ได้เครื่องเดียวก็เต็มแล้วกระเป๋า
แม่เหี่ยว
โอ้ ทำไมวันนี้เราหล่อจังเลยเนี่ย อิหยัง บ่มักใส่แนวนี้ ถ่ายไปถ่ายมาก็เบิดเวลาแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ